เจอกันกับยายล้วนแฟนเพจจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง จะทำปลาดุกย่างแล้วก็เอาไปลาบจ้า พี่น้อง ปลาย่างเกือบจะสุกแล้วค่ะ ปลาดุกเกือบจะสุกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ หอมๆ จ้า เสร็จแล้วนะคะ เกือบจะสุกแล้ว เราจะไม่เอาสุกมากนะคะ ไม่แห้งมาก เราก็จะเอามาแกะเอาแต่เนื้อเขานะคะ นี่จ้า หอมมากเลยค่ะ ผักเราเตรียมไว้แล้วค่ะ มีหยังแน่คะ อิหยังนี่พ่อใหญ่จะเตรียมหยังไว้นี่ โอ้ ข่อยเตรียมหยังไว้ก่อน ผักชีค่ะ ผักชีนะคะ ไม่ได้อยู่ในวัดนะคะ อยู่ที่บ้านจ้ะ ผักชีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมค่ะพี่น้องนะคะ ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ที่จริงข่าเจ้าคือบ่เห็นพี่น้อง จะลืมว่าข่ามาบ่ ข่อยลืม ข่อยลืม อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงซอยนะคะ ผักชีแล้วก็ต้นหอมค่ะ ซอยเตรียมไว้ค่ะพี่น้อง อันนี้เอาไว้กัดกล่อมๆ หรือซอยก็ได้ค่ะพี่น้อง โอเค เตรียมผักไว้เรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ จากนั้นปลาเราน่าจะเย็นแล้วนะคะทุกคน เราจะมาแกะเอาแต่เนื้อของปลานะคะ แบบนี้จ้า พร้อมค่ะ พร้อม แบบนี้จ้า นะคะ แกะเอาแต่เนื้อปลาค่ะทุกคน หลังจากเราแกะเนื้อปลาเสร็จนะคะ เราก็จะเอามาสับจ้า สับให้ละเอียดนะคะทุกคน สับให้ละเอียดเสร็จแล้วเอาลงในหม้อ เติมน้ำปลาร้าแล้วเอาไปต้มก่อนนะคะ เดี๋ยวยายล้วนขอสับก่อนจ้า โอเคค่ะ หลังจากที่เราสับปลาละเอียดแล้วนะคะทุกคน เอาลงในหม้อคือเก่าค่ะ นี่นะคะ เอาลงในหม้อแล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำนิดนึง โอเคจ้ะ น้ำค่ะ เราจะเอาไปต้มให้เขาสุกนะคะ ไม่ใส่เยอะ น้ำปลาแดก สัก 2 ช้อนนะคะ เพราะว่าตอนที่เราย่างปลาเราไม่ได้ใส่เกลือนะคะทุกคน หลังจากที่เราต้มปลาให้มันสุกแล้วนะคะทุกคน แบบนี้นะคะ อันนี้ยายล้วนใส่อิหยังก่อ เขาใส่หยังก่อ ข่อยลืม ข่านะคะทุกคน ใส่ข่าแล้วนะคะ แล้วก็จะปรุงเครื่องนะคะ มีหยังแน่ บักพริกป่นพี่น้อง ขอช้อนนะจ้า ใส่พริกป่นนะคะ แค่นี้ก็พอนะคะ เดี๋ยวมันเผ็ดค่ะพี่น้อง ผงนัวค่ะพี่น้อง เทลงเบิดนี่แหละ อ้าว บ่แม่น <laughs> จักหน่อยก็พอค่ะ จ้า ที่จริงว่าสิเทลงเบิดนี่แหละ <laughs> มันบ่ลงเว้ยพี่น้อง <laughs> น้ำปลานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าแล้วนะคะ คั่วค่ะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วค่ะ หอมแฮงค่ะพี่น้อง ยาวเลยค่ะ คนค่ะ แบบนี้นะคะ อุ้ย หอมพี่น้อง เป็นตากินแฮงนะคะ เดี๋ยวพอเฮ็ดแล้วมารีวิวอีกค่ะ ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด ซิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซิมก่อน ลืมบักนาวพี่น้อง ใส่บักนาวก่อน โอเค น่าจะโอเคแล้วนะคะ เสร็จแล้วใส่ผักพี่น้อง เตรียมไว้แล้วค่ะ หอมค่ะ สุอย่างสุแนว มีหยังเอาลงไปเบิดพี่น้อง เงียบ จ้า เรียบร้อย เป็นเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เอาเท อุ้ย พ่อแม่ เทลงนี่จ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ ผักด้วย ข้าวสวยก็ได้จ้า มากินข้าวกับลาบปลานำกันนะจ้า เอามา พอ เข้ามา